กระแสฟุตบอลเอเชีย AFC แรงจัดฉุดไม่อยู่แย่งขอเป็นเจ้าภาพชิงแชมป์เอเชียถึง 7 ชาติ โอ้โหแบบนี้มาเต็ม ส่วนฟีฟ่าเดินหน้าเรื่องจริงทุกชาติเตรียมพร้อมได้เลยเพิ่มทีมฟุตบอลโลกงานนี้ไทยมีโอกาสสูงแน่นอนขณะที่เดอะตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนล่าสุดเปิดเผยเตรียมประชุมเร่งด่วนทีมชาติไทยหาโค้ชใหม่ U17 พร้อมจัดหนักจัดเต็มในรอบคัดเลือกปีนี้ทั้งหมดนี้ติดตามได้ในแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงครับ สวัสดีครับแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้ครับเรามาติดตามนะครับข่าวสารฟุตบอลทีมชาติของเรานะครับอย่างแรกเลยเนี่ยขอมาที่ชุดใหญ่ก่อนนะครับตอนนี้เนี่ยเรามีโปรแกรมแข่งกับเติร์กเมนิสถานนะครับซึ่งเป็นโปรแกรมสำคัญมากๆนะครับแต่นั่นก็คือการแข่งขันในรอบคัดเลือกในครั้งนี้แล้วก็จะไปเล่นในปี 2027 นะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยมีการพูดคุยกันแล้วนะ ว่าการแข่งขันเอเชียนคัพเนี่ยใครจะเป็นเจ้าภาพนะครับนั่นก็คือการยื่นขอจัดเอเชียนคัพต้องบอกว่ากระแสแรงตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเทรนด์ฟุตบอลในย่านอาเซียนเนี่ยมันพุ่งมากๆนะครับเพราะว่ามีการยกระดับมีการดึงตัวนักเตะลูกครึ่งโอนสัญชาติคราวนี้หลายๆชาติเริ่มที่จะเปิดใจตรงนี้มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยกระแสในยุโรปกระแสของฟีฟ่ากระแสของ AFC เนี่ยค่อนข้างที่จะเปิดทางนะครับให้การแข่งขันในเอเชียเป็นอย่างยิ่งแหละครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเราเนี่ยอยู่ในช่วงรอบคัดเลือกต้องไปให้ได้นะปีนี้อย่างนั้นมันว่างนานนะครับนั่นคือปี 2027 เนี่ยแต่การคัดเลือกมันกินเวลานานก็ตลอดทั้งปีนี้นะครับก็เดือนละ2เกม2เกม2เกมเล่นทั้งหมดเนี่ยโอ้โหก็หลายเกมอยู่นะครับกว่าจะจบเนี่ยก็ต้องบอกว่าถึงปีหน้านู่นนะครับอ่ะแต่ว่าตอนนี้เลยนะครับเราจะได้วางเป้าหมายกันถูกปีนี้เราทำผลงานได้ดีคราวถัดไปเราก็เตรียมตัวได้ทันทีเช่นเดียวกันเพราะว่าตอนนี้ AFC เขามีการยื่นข้อเสนอถึง7ชาติที่จะจัดการแข่งขันนะครับโอ้โหต้องบอกว่าในปี 2031 โดยกำหนดประกาศเจ้าภาพอย่างเป็นทางการเนี่ยในปี 2026 แต่ตอนนี้เนี่ยมียื่นมาเยอะออสเตรเลีย1นะครับคือถ้าไปแข่งออสเตรเลียผมว่าก็โอเคนะ อินเดียเงี้ยถ้าใครชอบอินเดียแต่ผมว่าแหมเหนื่อยอยู่นะอินเดียนะร้อนมากอินโดนีเซียอันนี้ก็มีสิทธิ์นะ power ดีเกาหลีใต้อันนี้ก็น่าสนใจไปแข่งเกาหลีใต้ผมว่าบรรยากาศต่างๆอะไรน่าจะดีมากๆนะครับคูเวตนะครับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เอาจริงหลายประเทศในอาหรับในโซนนั้นเนี่ยก็ไปบ่อยแล้วนะหรือจะเป็นเจ้าภาพร่วมก็จะมีคีร์กิสถานทาจิกิสถานแล้วก็อูซเบย์นะครับ ขณะที่ชิคซาลมานบินอิบราฮิมอัลคอริฟาประธาน AFC เขาก็เปิดเผยนะครับว่าการเสนอตัวครั้งนี้ แสดงให้เห็นถึงพลังของฟุตบอลในเอเชียในเวทีโลกหลังความสำเร็จในปี 2023 เนี่ยยอดวิวเยอะยอดผู้ชมเยอะ 7.9 พันล้านครั้งทั่วโลกนะครับก็เปิดให้ชมใน YouTube มาคนดูเยอะนะการแข่งขันในปีก่อนหน้านี้ยังสร้างสถิติใหม่ทั้งจำนวนผู้ชมในสนามการถ่ายทอดสดกว่า 60 ช่องในกว่า 160 ประเทศทั่วโลกนั่นเองนะครับไม่เท่านั้นครับนี่คือ AFC นะกระแสดีฟุตบอลช่วงนี้ในมุมของการจัดการแข่งขันระดับโลกนะครับเอเชียผ่านไปคราวนี้ฟุตบอลโลก 2030 คือคอนเซปต์คือบอกว่าเพิ่มทีมแต่ว่ามีนัยยะสำคัญนัยยะสำคัญของฟีฟ่าเนี่ยแล้วก็สมาชิกในฟีฟ่าเขาบอกว่ามันไม่ได้พูดเล่นๆนะที่จะเพิ่มเนี่ยมันยังไม่ได้บอกว่าจะเพิ่มถาวรแต่ว่ามันเพิ่มเพราะว่าการที่ให้ทุกชาติมีส่วนร่วมในการครบรอบ100ปีจะได้ไม่ต้องมีชาติไหนที่โดนดูถูกดูแคลนใครยังไม่เคยไปครั้งนี้แหละก็จะเป็นหนทางที่ให้ไปฟุตบอลโลกอย่างเช่นทีมชาติไทย64 ทีม 48 ทีมไม่ได้ไป 64 ทีมจะได้ไปหรือยังนี่คือคำถามนะครับสหพันธ์ฟุตบอลอเมริกาใต้ก็มีแผนเสนอเช่นเดียวกันบอกว่าเฮ้ยเนี่ยในการเพิ่มจำนวนทีมเข้าร่วมการแข่งขันเนี่ยนะครับเป็น 64 ทีมมันโอเคนะ จะจัดขึ้นที่สเปนโมร็อกโกโปรตุเกส3ชาติหลังจากนัดเปิดสนามจะจัดขึ้นที่อาร์เจนตินาปารากวัยอุรุกวัยชาติแรกที่ได้เป็นเจ้าภาพโอ้โหเจ้าภาพเยอะเหลือเกินนะงงไปหมดนะครับทั้งนี้เนี่ยฟุตบอลโลก 2026 จะเป็นครั้งแรกที่มีทีมเข้าร่วม 48 ทีมอันเนี้ยเราจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรบทพิสูจน์ว่ามันจัดแล้วมันเป็นยังไงผมว่านะมันเป็นต้นแบบของงานที่จะจัดครบรอบ100ปีซึ่งก็ต้องบอกนะครับความน่าสนใจเนี่ยมันต้องมาวัดกันว่ามันน่าสนใจไหมจัดดีไหมออกมาภาพบวกหรือภาพลบนะครับทางประธานสหพันธ์ฟุตบอลอเมริกาใต้ก็บอกอีกว่าสิ่งนี้จะทำให้ทุกประเทศมีโอกาสสัมผัสประสบการณ์ระดับโลกแล้วมันก็จะได้ไม่มีใครเนี่ยถูกละเลยหรือว่าถูกดูถูกว่าเฮ้ยเอ็งยังไม่เคยไปฟุตบอลโลกอะไรประมาณนั้นเนี่ยนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าทีมชาติไทยของเราอยู่ในอันดับที่15ของเอเชียเนี่ยแต่ถ้ามีการเพิ่มทีมมาจาก8เป็น12เราจะยังได้ไปอยู่ไหมนะครับจาก8นะ8เราไม่ได้ไปนะ12เราจะได้ไปหรือเปล่าแต่เราอยู่15ไงถ้าเหนือของเราไปเนี่ยเราเอาชนะใครได้บ้าง3ทีมทุกท่านลองดูพร้อมกันนะถ้าตีกันบัญญัติยางง่ายๆถ้าเราชนะสัก3ทีมแบบไปกลับได้เรามีสิทธิ์12ทีมนะครับหรือถ้าเราเป็นใน8ทีมเราจะมีโอกาสแค่ไหนนะครับ อย่างจีนเราต้องชนะให้ได้แต่ทุกวันนี้เรายังไม่ชนะไงนะครับซีเรียเราชนะมานะครับผมว่าซีเรียเราได้นะครับแต่บาเรนไม่ง่ายบาเรนเนี่ยบางครั้งชนะบางครั้งก็ยากเหมือนกันนะบาเรนนะครับสูสีมากแล้วส่วนมากเนี่ยเจอบาเรนเกมหนักเกมเดือดเช่นเดียวกับโอมานชนะได้ไหมบางครั้งเราก็ชนะได้แต่เน้นเสมอหรือเปล่านะครับ UAE นี่โอ้โหไม้เบื่อไม้เบาบางทีมีตัวดีๆมาเราก็ชนะชนาทิพย์ยิงอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าเราทำได้แบบสม่ำเสมออันนี้หนทางในการไปฟุตบอลโลกก็ค่อนข้างเยอะแต่ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยเรามีชนะแต่นานๆทีสลับไปสลับมามันไม่ได้ทุกครั้งไงนะครับก็ขึ้นอยู่กับตอนนั้นเราจะชนะไหมจอแดนอย่างเงี้ยโอ้โหอิรักเงี้ยนะครับมันสูสีทุกคู่อะนะไม่มีคู่ไหนง่ายเลยนะครับที่เหลือก็จะเป็นโซนบนและยากๆและญี่ปุ่นอิหร่านเกาหลีออสเตรเลียกาตาร์อุซเบย์โอ้โหมีแต่ของหนักของจริงนะครับนี่แหละครับก็ต้องรอดูว่าสุดท้ายแล้วถ้ามีการเพิ่มทีมขึ้นมาอีกจริงๆเนี่ยแล้วมีจำนวนแมตช์ถึง128แมตช์โอ้โหเตะกันขาแตกอะแล้วปีนั้นเนี่ยไม่ได้30วันแน่นอนจัดยาวครับเดือนครึ่งมีแน่ๆนะฮะต้องมาดูว่าไทยจะได้ไปไหมนี่คือข่าวดีส่วนล่าสุดเนี่ยเดอะตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนหรือคุณพ่อเนี่ยนะครับพ่อตุ๊กของเรานะครับล่าสุดเดินทางไปรับเด็กๆ U17 แล้วก็มีการเปิดเผยนะว่าตอนนี้ก็คงจะต้องประชุมอย่างเร่งด่วนว่าทิศทางของทีมชาติ U17 จะเอายังไงเดี๋ยวปลายปีนี้มันจะต้องชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกด้วยนะครับเพื่อเตรียมตัวปีหน้านะครับใครที่ได้เข้าไปแข่งชิงแชมป์เอเชียเพื่อไปฟุตบอลโลกเนี้ยมันก็จะต้องเตะกันถี่ๆหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้สำคัญมากๆเลยนะครับในการวางแผนจัดการเตรียมทีมซึ่งล่าสุดเนี่ยนะครับน้องๆก็เดินทางกลับมาถึงไทยเรียบร้อยนะครับพ่อตุ๊กก็บอกว่า ให้กำลังใจน้องๆดีกว่านะครับให้ก้าวต่อไปเพราะว่าเด็กเนี่ย17เนี่ยมันก็ต้องบอกว่ายังไม่เหมือนผู้ใหญ่นะถ้าพูดกันตามตรงอะไรดีก็ว่าดีอะไรยังไม่ดีก็แก้ไขปรับปรุงกันไปจะไปถล่มไปด่าเด็กแบบ7วัน5วันมันก็ไม่ใช่นะครับอะไรไม่ดีก็ติติงแก้ไขอะไรที่ดีแล้วก็ทำต่อไปนะครับต่อไปฝ่ายเทคนิคจะประชุมหลังสงกรานต์จะมีความชัดเจนนะครับส่วนเฮดโค้ชตอนนี้กำลังจะพูดถึงแต่ยังไม่ได้พูดนะต้องรอคุยกันหลัง18เมษายนแล้วทุกอย่างจะเคลียร์นะครับแล้วก็มีการรายงานมาว่าตอนนี้น่าจะเป็นกุนซือต่างชาติคือเป้าหมายอันดับหนึ่งของสมาคมนั่นแหละแล้วก็จะมีการหาให้เร็วที่สุดให้ทันพฤษภาคมนี้ทันทีคือปุ๊บเปลี่ยนปั๊บทันทีนะครับ อันนี้ก็คือการเปิดเผยแล้วพ่อตุ๊กก็ยังบอกอีกนะฮะว่าคราวนี้เนี่ยเป็นตัวแทนนะครับคือปกติแล้วบอลไทยแพ้มาไม่ค่อยมีคนไปรับอะแต่ผมบอกได้เลยว่าพ่อตุ๊กเนี่ยบอลแพ้ไปรับแต่บอลชนะไม่ค่อยอยากเสนอนะฮะเพราะว่าคนไปเยอะแต่บอลแพ้อยากจะเป็นกำลังใจให้กับน้องๆว่าเฮ้ยเอามันพลาดแล้วมันสู้ไม่ได้ก็ต้องกลับมาพัฒนาตัวเองหลังจากนี้นะครับคงจะต้องมาติวเข้มมากขึ้นมีการเฟ้นนะครับทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีมากขึ้นฝ่ายเทคนิคก็เข้าจะไปเข้าร่วมแล้วก็ไปช่วยสนับสนุนให้มากขึ้นนะครับ นี่ก็คือประมาณนี้ส่วนผู้จัดการทีมชาติไทยก็กล่าวขอโทษแฟนบอลทีมชาติไทยทุกคนนะว่าทำไม่ได้ตามที่หวังในฐานะผู้จัดการทีมก็ขอนำข้อผิดพลาดต่างๆมาสรุปให้สมาคมแล้วก็นายกรับทราบอีกครั้งหนึ่งก็อยู่ที่ทางสมาคมจะประเมิน ส่วนนักเตะทีมชาติไทยอย่างกัปตันทีมแล้วกันนะดนุพลบุปผาก็ต้องชื่นชมน้องนะน้องโอเคมากน้องบอกว่าถึงแม้ว่าจะถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างไรก็แล้วแต่แต่ไม่ตอบโต้นะไม่เห็นดนุพลตอบโต้นะบอกแค่ว่าผมพร้อมแก้ไขเราทำเต็มที่แล้วเราจะแก้ไขเพราะในระดับเอเชียเรายังไม่ดีพอแน่นอนครับการแข่งขันแล้วก็การที่จะตอบนะครับแฟนบอลได้ดีที่สุดคือลงไปแล้วชนะเรื่องเงียบจบส่วนอีกคนนึงคือไครอนะครับอันนี้โพสต์ก่อนหน้านี้แล้วนะครับเพราะว่าให้กำลังใจเพื่อนๆในรุ่นเดียวกันเพราะว่านี่คือหนึ่งในนักเตะที่เตรียมที่จะเข้ามาสมทบนะครับในช่วงปีถัดๆไปเพราะอายุน้อย15เองนะครับน้องบอกว่าภูมิใจในตัวเพื่อนๆทุกๆคนถึงแม้ว่าผลลัพธ์มันจะไม่ดีเราเป็นทีมเดียวกันและเราชนะเราแพ้ไปด้วยกันเรามาโฟกัสสิ่งดีๆตั้งตารอโอกาสครั้งต่อไปกันเถอะนะครับการแข่งขันครั้งนี้มันไม่ใช่เวลาของเราแต่สิ่งสำคัญคือต้องจำไว้ว่าความพ่ายแพ้เป็นส่วนหนึ่งของกีฬาเราเรียนรู้จากสิ่งนี้และใช้มันเพื่อเติมพลังให้กับผลงานครั้งถัดไปของเราโห mindset โคตรดีเลยทัศนคติดีมากมาใช้สิ่งนี้เป็นแรงบันดาลใจในการฝึกซ้อมหนักขึ้นและพัฒนาทักษะของเราเราจะพร้อมสำหรับความท้าทายครั้งถัดไป Think Positive คิดบวกครับมุ่งมั่นต่อไปเราจะเรียนรู้จากสิ่งนี้และกลับมาแข็งแรงกว่าเดิมอ่ะปรบมือสิครับรออะไรอ่ะนี่คือทั้งหมดทั้งมวลสำหรับการอัปเดตข่าวสารทีมชาติไทยถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามกันได้โดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองครับ